โอม โอละนอ เออและสาวบ้านเพิ่นนั่นตั้งสาวบ้านโตสาวบ้านโตเว้าน้ำพอน้ำแม่ปานกำปั้นฟาดหู เว้าน้ำผู้เบาคู่บ่จักจ๋าจักจ้าบ่จักขาจักขาบัดคู่ฟาดเอาสาพันมีลูกอ่องลองมึงตายบ่ โอ้ย นอ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนายจังมาฟังเสียงเบานี่ทั้งสั่งทั้งลาเมื่อกะเมื่อซ้ำสาเมื่ออดีเมื่อคองเมื่อหอดห้องให้เจ้าโศกเจ้าหมาในพ่องูทำท่านโตทอไม่ไพ่ให้มันแล่นมาใส่คือสีมวนปาดยังหอดโศกทั้งให้มันมักเวอร์ซ้ำทุลูเธอเลยสักเอาสักเอาบาดไปเศร้าเงานอนเมื่อยเมื่อยเอาอันนั้นป้อนใส่จังคอยซื่นมื่นตาเจ้าเมื่อดีสาสายใจน้องแก้วเมื่อหอดแล้วยาสุมันสู่ยืนเมื่อจักสองสามคืนให้เจ้าเป็นบ้าเป็นเพอเวอร์ภาวาหลงแลนปาหิงให้เจ้าพ่อตั้งแต่ของดีดีทั้งเย้าเก้าโปอันสันสันคุมลุมให้หมูปานิสาให้มันได้มันมาแต่แนวอูดหลูดเอามายัดใส่ตูดพ่อมกพ่อใจพี่อยากฝากท้องใบของดีมีน้อยเจ้าสีเมื่อจากข่อยมืออื่นไว้ว่าขอฝากเจ้าแน่หนาน้ำแข็งจากก่อนฝากเอียนดอนเมื่อตอนผู้สาวขั้นจะฝากบักนาววิเคนก่อสีรับฝากกระดองเต้างับบักเคนกาสีถือขอฝากหมากคือพื้เมื่อน้ำได้บอฝากเมื่อให้อีนอเด้อก่อนน้ำแข็งส่วนปากคอข้อแดงฝากเมื่อให้เจ้าหรือสิให้แม่เท่าก็ตามสั่งหัวไผ่ต่อสั่งไผ่กับคอนตอกซิวฝากเมื่อเลี้ยวให้หัวพอตาก้อนขี่หมาสู้งูเศร้าเงาฝากเมื่อให้พ่อเท่ากินต่างเข่าหนมหรือพ่อเท่าอยากอมหรือแม่เท่าอยากอมปันกันคนตอนของเมื่อตอนมีอยู่อักโขปาคอโดฝากเมื่อให้เต้าไม่ค่อนเท่าให้ยาจำสู่หันของทั้งมวลมีไหลบ่หยอกฝากบักกอกเมื่อตอนหัวเขือฝากสักมองแน่เด้อเมื่อตอนหัวลานฝากขี่ข้านเมื่อตอนนอนเว้นละพี่ขอฝากเอ็ดเมื่อตอนป่าเมาไปกับเจ้านับมือสีไก่ความอาลัยนี่บ่มีผู้ทอคิดหอดเจ้าฝ่านอยังแต่สีตายเพิ่นอยู่ใสขอคำเบิ่งแน่ขันยาแม่สีเมื่อไว้ไว้ ให้แน่ได้จากก่อนสองก่อนหาลานอนลงหันเอาขาสั้นแปลงแงงเอาน้ำแข็งป้อนเขาทั้งคนจมมนเบาทอนนี้ก็อย่าเขียดเด้อคุณอย่าสูนเด้อน้องก่อนไปแค้นผ้าบาบอได้บักแบนหนาอภัยให้แก่ฉันสมพ่อควรมวนมวนไว้ก่อนทอนั้นเร็ว